สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้เรามาพบกับรายวิชาศาสนาหน้าที่พลเมืองครั้งที่สองนะคะ รหัสวิชา สคหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ระดับประถมศึกษานะคะ โดยครูหน่อยหทัยทิพย์เชยกำเนิดค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงวัฒนธรรมประเพณีนะคะ เราก็จะมาดูว่าประเพณีท้องถิ่นนั้นจะมีลักษณะแบบใดนะคะ วัฒนธรรมประเพณีในชุมชนท้องถิ่นภาคต่างๆของประเทศไทยนะคะ ภาษาการแต่งกายของภาคต่างๆนั้น ประเพณีของแต่ละชุมชนท้องถิ่น เช่น แห่เทียนเข้าพรรษา บุญเดือนสิบ ลอยกระทง ประเพณีวิ่งควาย ยี่เป็ง การอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรม ประเพณีของภาคต่างๆ การประพฤติปฏิบัติตนเพื่อการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมประเพณี ค่านิยมที่พึงประสงค์ของชุมชน สังคมไทย การประพฤติปฏิบัติตนตามคำนิยามของชุมชน สังคมไทยที่พึงประสงค์ ประเพณีนะคะทั้งสี่ภาคนะคะ เรามาดูถึงภาคเหนือ ภาคเหนือมีประเพณียี่เป็ง ประเพณีทานข้นข้าว ประเพณีอุ้มพระดำน้ำ ประเพณีปอยสางลองนะคะ เป็นงานบวชลูกแก้ว ประเพณีฟ้อนผีปู่ย่า ประเพณีสลากพัดนะคะ ส่วนภาคกลางนะคะ จะมีประเพณีตักบาตรดอกไม้ ประเพณีกวนข้าวทิพย์ ประเพณีตักบาตรเทโว ประเพณีทำขวัญข้าว ประเพณีวิ่งควาย ประเพณีโยนบัว ประเพณีเผาเทียนเล่นไฟ แล้วมาดูภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ หรือภาคอีสานนะคะ จะมีแห่ผีตะโขนนะคะ แห่นางแมว ทอดกฐิน แห่ปราสาทผึ้ง บุญบั้งไฟ แห่เทียนพรรษา ไหลเรือไฟ ผ้าป่ากลางน้ำ เทศกาลผลไม้ ทำบุญกลางทุ่ง ทอดผ้าป่าโจรนะคะ และมาดูในภาคใต้นะคะ ก็จะมีประเพณีให้ทานไฟ สารทเดือนสิบ แห่ผ้าขึ้นธาตุ ลากพระ อาบน้ำคนแก่ สวดด้าน แห่บางดาน กวนข้าวยาคู ยกขันหมากพระปฐม ตักบาตรธูปเทียนนะคะ อันนี้เป็นประเพณีทั้งสี่ภาค ส่วนเรามาดูถึงวัฒนธรรมการแต่งกายนะคะ วัฒนธรรมการแต่งกายเรามาดูภาคเหนือ ภาคเหนือการแต่งกายพื้นเมืองของภาคเหนือมีลักษณะแตกต่างกันไปตามเชื้อชาติของกลุ่มชนคนเมือง เนื่องจากผู้คนหลากหลายชาติ มาอาศัยอยู่ในพื้นที่ ซึ่งบ่งบอกเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่นนะคะ ส่วนผู้ชายนะคะ เรามาดูถึงการแต่งกายของผู้ชายนะคะ ผู้ชายจะนุ่งกางเกงขายาว ลักษณะแบบกางเกงขายาวเนี่ยแบบสามส่วนนะคะ เรียกติดปากกันว่าเตี่ยวนะคะ เตี่ยวสตอหรือเตี่ยวกีนะคะ ทำจากผ้าฝ้าย ย้อมสีน้ำเงินหรือสีดำ และสวมเสื้อผ้า เป็นฝ้ายคอกลมนะคะ แขนสั้น แบบผ่าอกนะคะ กระดุมห้าเม็ด สีน้ำเงินหรือสีดำ ที่เรียกว่าเสื้อหม้อห้อม ส่วนผู้หญิงนะคะ ชาวเหนือจะนุ่งผ้าซิ่น หรือผ้าถุง มีความยาวนะคะ เกือบถึงตะตุ่ม ซึ่งนิยมนุ่งทั้งคนสาวและคนแก่ ผ้าถุงจะมีความประณีตงดงาม ตีนซิ่นจะมีลวดลายงดงาม ส่วนเสื้อจะเป็นเสื้อคอกลม มีสีสัน ลวดลายสวยงาม อาจห่มสบายและเกล้าผมค่ะ มาดูการแต่งกายของภาคกลางนะคะ การแต่งกายนะคะจะนุ่งผ้าลายโจงกระเบน เสื้อผ้าอกนะคะ แขนยาว ห่มแพรนะคะ จีบตามขวาง สบายเฉียง บนเสื้ออีกชั้นหนึ่ง ถ้าอยู่บ้านก็ห่มสบายไม่สวมเสื้อ เมื่อมีงานพิธีจึงนุ่มนุ่งห่มตาดนะคะ เครื่องประดับสร้อยคอ สร้อยตัวนะคะ สร้อยข้อมือ กำไล แหวน เข็มขัด ผู้ชายนะคะ ผมจะไว้ทรงมหาดไทย หันมาไว้ผมทรงยาวทั้งศีรษะ เรียกว่าผมรองทรงนะคะ ผู้ชายสมัยก่อนเนี่ยการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในระบอบการปกครอง นิยมสวมใส่โจงกระเบน สวมเสื้อสีขาว ติดกระดุมห้าเม็ด ที่เรียกว่าราชปะแตน ไว้ผมสั้น ข้างๆตัดเกลียนนะคะ ถึงหนังศีรษะ ข้างบนหวีแสกกลาง ผู้หญิงนะคะ สมัยก่อนการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง นิยมสวมใส่ผ้าซิ่น ยาวครึ่งแข้ง ห่มสบายเฉียง ตามสมัยอยุธยา ทรงผมเกล้า เป็นมวยและสวมใส่เครื่องประดับเพื่อความสวยงาม ภาคอีสานนะคะ ภาคอีสานนั้นการแต่งกายส่วนใหญ่ใช้ผ้าทอมือ ซึ่งทำจากเส้นใยธรรมชาติ เช่นผ้าฝ้ายและผ้าไหม ชาวอีสานจะถือว่าการทอผ้าเป็นกิจกรรม ยามว่าง หลังจากฤดูการทำนา หรือว่างจากงานประจำอื่นๆ ใต้ถุนบ้านแต่ละบ้านนั้น จะทอผ้ากับกันแทบทุกครัวเรือนนะคะ ผู้ชายส่วนใหญ่นั้นนิยมสวมเสื้อแขนสั้นนะคะ สีเข้มที่เราเรียกว่าหม้อห้อม สวมกางเกงสีเดียวกับเสื้อจรดเข่า นิยมใช้ผ้าคาดเอวด้วยผ้าขาวม้า ผู้หญิงนะคะ การแต่งกายส่วนใหญ่นิยมสวมใส่ ผ้าซิ่น แบบทอทั้งตัว สวมเสื้อคอเปิด เล่นสีสันห่มผ้าสบายเฉียง สวมเครื่องประดับตามข้อมือข้อเท้าและคอค่ะ วัฒนธรรมการแต่งกายของภาคใต้นะคะ เรามาดูว่า เนื่องจากอากาศทางภาคใต้นั้น ตั้งอยู่ในแถบศูนย์สูตร มีผลให้อุณหภูมิไม่แตกต่างกับ ชาวใต้ที่นิยมแต่งกายแบบเรียบง่าย หลวมๆ ส่วนมากก็จะใช้ผ้าฝ้าย รูปแบบเครื่องนุ่งห่มส่วนใหญ่ คล้ายคล้ายกับของมาเลเซียนะคะ และอินโดนีเซีย เพราะอยู่ในลักษณะอากาศแบบเดียวกัน ผ้าพื้นเมืองที่มีชื่อเสียงของภาคใต้คือ ผ้ายก ผ้าจวน ผ้าไหม และผ้าปาเต๊ะนะคะ ซึ่งเป็นผ้าที่นิยมกันในภาคใต้ตอนล่าง การแต่งกายของคนภาคใต้นั้น เป็นการแต่งกายที่มี เอ่อ ไม่ไม่เหมือนกับภาคอื่นๆนะคะ ภาคอื่นนั้นการแต่งกายของเราจะดูว่าภาคใต้นั้นใช้ผ้าหลายรูปแบบ นะคะ ทั้งผ้าฝ้าย ผ้าแพร ผ้าผ้าเขียนลายเทียนนะคะ ผ้ามัดย้อม แต่ผ้าที่มีชื่อเสียงที่สุดของภาคใต้คือผ้ายก เป็นผ้าที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก แต่ชาวบ้านทั่วไปเนี่ยนุ่งแบบเดิมนะคะ จะนุ่งผ้าคล้าย ผ้าขาวม้า มีสีแดง การนุ่งผ้าปาเต๊ะ หรือผ้าบาติกที่มีลวดลายสีสัน หลากหลายเป็นความนิยมในช่วงหลังจากที่ การรับอิทธิพลของ ผ้ามาเลเซียนะคะ และอินโดนีเซีย ชาวไทยมุสลิมนะคะในภาคใต้นั้น นิยมนุ่งสโลงที่มีความคล้ายกับผ้าขาวม้าของทางภาคอีสาน ผู้ชายนะคะส่วนใหญ่จะนิยมนุ่งผ้าสโลง ส่วนผู้หญิงนั้นจะนุ่งผ้าปาเต๊ะนะคะ หรือผ้าบาติก นะผ้าที่มีชื่อเสียงของ ภาคใต้ก็คือผ้ายกเมือง นะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราช มีผ้าทอ เกาะยอนะคะ ผ้าทอหมื่น นะคะ สีผ้าทอนั้น จะ ทำเรียงกันพุมเรียงกันนะคะ ผ้าหางกระรอกผ้าปาเต๊ะ ผ้าทอปัตตานีเนี่ย นะคะส่วนใหญ่แล้วเขาจะทอผ้ากันส่วนใหญ่นะคะ การแต่งกายนั้นนะคะแตกต่างกันไปนะคะในการใช้วัสดุต่างๆในการแต่งนะคะและรูปแบบโดยมีเอกลักษณ์เป็นไปตามเชื้อชาติของผู้คน นะคะ เอ่ออีกหลายที่นะคะที่เข้ามาอยู่อาศัยอยู่ในแดนดินแดนที่เก่าแก่นะคะ การอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมนะคะประเพณีนะคะในหัวข้อนี้ นะคะเราก็จะมาดูในภาคเหนือ นะคะ ภาคเหนือนั้นมีประเพณียี่เป็ง ประเพณีลอยกระทง ชาวของชาวล้านนานะคะที่มีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน โดยในปัจจุบันเนี่ยประเพณียี่เป็งเนี่ยยังคงเป็นประเพณีที่มีการสืบทอดและจัดขึ้นในช่วงวันเพ็ญเดือนสิบสองของทุกปี ประวัติความเป็นมานะคะของความเชื่อเกี่ยวกับประเพณีวิ่งยี่ยี่เป็งนะคะในพงศาวดาร นะคะโยนก และจามเทวี ได้บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับประเพณียี่เป็งเอาไว้ว่า ครั้งหนึ่งเมื่อบ้านเมืองเกิดภัยร้ายแรง ด้วยโรคอหิวาตกโรค นะคะในแคว้นหริภุญชัยชาวเมืองนั้นได้ล้มตายเป็นจำนวนมากทำให้ชาวเมืองที่เหลือต้องอพยพไปอยู่ ในเมืองหงสาวดี นานถึงหกปี จึงกลับคืนสู่บ้านเมืองเดิม ขั้นถึงเวลา นะคะเวียนมาบรรจบครบวันที่ ต้องจากบ้านเมืองไป จึงได้ทำพิธีรำลึกถึงญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วด้วยการทำกระถางใส่ เครื่องสักการะบูชา ธูปเทียนลอยแล้วนำไปลอยตามน้ำ เรียกว่าการลอยขโมดหรือลอยไฟ นั้นจึงเป็นที่มาของประเพณียี่เป็ง ที่มีมาจนถึงทุกวันนี้ ภาคอีสานนะคะมีประเพณีแห่เทียนพรรษา จังหวัดอุบลราชธานี เป็นงานบุญประเพณีที่ยิ่งใหญ่ ของจังหวัดนะคะ มาเป็นในระยะเวลาที่ยาวนานนะคะจัดขึ้นสืบต่อกันมานะคะ มากกว่าหนึ่งร้อยสิบแปดปี โดยทุกภาคส่วนของจังหวัดจะสนับสนุนให้มีการ ทำเทียนพรรษา ตลอดทั้งเดือน ก่อนจะถึงวันเข้าพรรษา โดยจะใช้ขี้ผึ้ง ในการทำเทียน ซึ่งในสมัยโบราณนั้น จะนำเทียนเล่มเล็กๆโดยมีการมัดรวม กันไว้เป็นเทียนให้เป็นเทียนเล่มใหญ่ นะคะและจัดขบวนนำไปถวายวัด การรวมเทียนพรรษา เป็นกลุ่มนี้แสดงถึงความสามัคคีในหมู่บ้านในหมู่คณะนั่นเอง ต่อมาในการทำเทียนนั้นเริ่มมีการพัฒนาโดยมีการแกะสลักนะคะ ซึ่งจะนำขี้ผึ้งเนี่ยมาหล่อเป็นเทียนเล่มใหญ่ จากนั้นช่างฝีมือจะมาแกะสลักเป็นลวดลายที่สวยงามต่างๆ โดยเฉพาะลวดลายของอีสานดั้งเดิม ภาคตะวันออกนะคะ สำหรับภาคตะวันออกของเรานั้นนะคะ ประเพณีวิ่งควาย เป็นงานประเพณีประจำจังหวัดชลบุรี เป็นหนึ่งในประเพณีอันเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดชลบุรี ที่มีการจัดมากกว่า หนึ่งร้อย ปีแล้ว เป็นประเพณีที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ในวันขึ้น สิบสี่ ค่ำ เดือน สิบเอ็ด หรือก่อนออกพรรษาหนึ่งวัน เพื่อเป็นการทำขวัญควาย และให้ควายได้พักผ่อน หลังจากการทำนามายาวนาน นอกจากนี้ประเพณีวิ่งควายยังเป็นการแสดงถึงความกตัญญูรู้คุณต่อควายที่เป็นสัตว์ที่มีบุญคุณต่อชาวนาและคนไทยอีกทั้งเพื่อให้ชาวบ้านได้มีโอกาสพักผ่อนมาพบปะสังสรรค์กันในงานวิ่งควาย ภาคใต้นะคะ ภาคใต้นี่ประเพณีแห่นก จัดขึ้นเป็นเกียรติในงานเทศกาล งานเฉลิมฉลอง หรืองานมงคลทั่วไป เช่น พิธีสุนัตในศาสนาอิสลาม หรือใช้เป็นขบวนแห่ ต้อนรับอาคันตุกะ ผู้เป็นแขกบ้านแขกเมืองคนสำคัญ นอกจากนี้ยังมีประเพณีงานสารทเดือนสิบ ระหว่างวันแรม สิบสี่ ถึง สิบห้า ค่ำ มีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว กลางคืนมีมหรสพของปากใต้ฉลองเช่นลิเกฮูลู ซึ่งคล้ายกับลำตัดหรือเพลงฉ่อยของภาคกลาง โนรา หนังตะลุง ลองแงง คล้ายรำวง นิยมเล่นกันในราชสำนักมาก่อนนะคะ จึงแพร่หลายเข้ามาทางปากใต้ มะโย่ง ละครไทยมุสลิมในภาคใต้ ซีละกีฬาอย่างหนึ่งของชาวมาลายู ซึ่งแสดงถึงศิลปะการต่อสู้ที่สง่างามและกล้าหาญ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปครั้งที่สามนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้นักศึกษาได้ไปทำแบบทดสอบนะคะ รายงาน และไปดูใบความรู้ที่คุณครูได้มอบให้นะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ